สวัสดีครับแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ทุกท่านครับ สำหรับวันนี้นะครับหนูจะนำเรื่องราวของการทดลองออกมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ทดลองออกอยากให้ออกเลขนี้นะครับ สำหรับนะครับเรื่องราวที่หนูนำมาฝากนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวนะครับ เรื่องราวของสิบ เลขเด็ด นะครับเลขดังนะครับในวันที่สิบหกนะครับพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็รบกวนเมตตานะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดรูปกระดิ่งนะครับให้หนูด้วยนะครับแชร์เยอะๆเลยนะครับ แชร์ลงกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซนะครับ ตัวเลขนะครับก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับก็มีตัวเลขทั้งหมดนะครับ สิบลำดับนะครับ เดี๋ยวนะครับหนูจะพามาวิเคราะห์นะครับว่ามี ตัวไหนกันบ้างนะครับตัวไหนกันบ้างเอ่ยก็จะมีเก้าสองนะครับ ห้าเก้านะครับ สองแปดนะครับแล้วก็หกเก้านะครับ แล้วก็แปดเก้านะครับ แล้วก็หนึ่งหกนะครับ แล้วก็แปดห้านะครับ แล้วก็หกหกนะครับแล้วก็หกแปดนะครับ แล้วก็สองห้านะครับ เด่นแถวแรกนะครับเด่นแถวแรกก็จะให้มานะครับ ห้าเก้านะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกของแอดนะครับแล้วก็แปดเก้านะครับ แถวที่สองก็จะมีแปดห้านะครับ แล้วแต่ดุลพินิจของท่านเลยนะครับชอบตัวไหนก็จับคู่เอาเองนะครับ ครับเดี๋ยวเรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของหลวงพ่อคูณ กันบ้างนะครับ เรื่องราวนะครับเรื่องราวนี้นะครับแอดก็นำมาฝากนะครับ ทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับก็อยู่ที่นะครับ นครราชสีมานะครับ ท่านนะครับได้จากไปนะครับเมื่อวันที่สิบหกนะครับ สิบหกพฤษภาคมนะครับ สองพันนะครับห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ ก็เป็นระยะเวลานะครับก็เจ็ดปีแล้วนะครับ อายุของท่านนะครับอายุของท่านนะครับ เก้าสิบสองปีนะครับ ท่านบวชมาแล้วนะครับเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดพรรษานะครับ นะครับเจ็ดสิบเอ็ดพรรษานะครับ ขออภัยนะครับเมื่อกี้ครบรอบหกปีนะครับ ครบรอบหกปีที่จากไปนะครับเดี๋ยวหนูจะพามาวิเคราะห์เลยนะครับ สิบหกพฤษภา ห้าแปดนะครับท่านจากไปนะครับ ห้าแปดนี้ก็เป็นตัวเลขที่สวยนะครับห้าแปด จะสังเกตว่าห้าแปดนี้นะครับถ้ากับ แปดห้านะครับจะไปตรงกับตัวเลขเด็ดสิบอันดับเลยนะครับนี่นะครับ จะไปตรงกันเลยนะครับ อายุของท่านนะครับก็เก้าสิบสองปีนะครับ ก็นะครับพรรษาการบวชก็เจ็ดสิบเอ็ดพรรษานะครับ ครบรอบนะครับหกปีนะครับ อ่านะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับเรื่องราวเป็นเรื่องราวเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับถ้าจะเสี่ยงโชคก็ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสิบนิ้วพนมมือนะครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณ และสวัสดีครับ